สวัสดีครับ ตอนที่3จะยาวหน่อยนะครับ เมื่อกี้ นี้ถ่ายใหม่นะครับ จะถ่ายแบบไม่ตัดต่อนะครับ แต่ว่าใช้พอดนะครับนี่นะครับพอด โทรศัพท์จาก พอดกล้องจากโทรศัพท์นะครับ ปัญหาเมื่อกี้คือว่า เมื่อคืนนะครับ ดูคลิปตัวเองแล้วมันเพลินแล้วมันหลับนะครับ ผมลืมชาร์จแบตนะครับทำให้ มันเปิดไม่ติดนะครับ นี้ดูนี้กันนะครับ ถ้าเปิด นะครับออนปั๊บ นะครับ ไฟจะกระพริบนะครับ ถ้าไฟกระพริบอยู่เนี่ย ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าไฟดับเนี่ยคือมันตัดระบบนะครับ เมื่อกี้นะครับ ผมลืมไปไง ผมเลยเปิดแล้วก็ มันกระพริบมันก็ดับพริบก็ดับเฮ้ยอะไรวะก็เลยมาดูอ๋อ แบตมันหมดนะครับ ก็เลยนี่ ต่อแบตไว้นะครับ มือถือก็หมด สุดยอดหมดทุกอย่างเลยโอเคครับตอนนี้ ไฟอย่าให้มันดับนะครับให้มันกระพริบตลอดนะครับถ้าไฟสีฟ้าเนี่ย blue light ดับเนี่ยแปลว่ากล้องหยุดทำงานนะครับ ตัวคลิปตลอดนะครับโอเค ผม จะลองระยะกล้องนะครับเดี๋ยวจะวางก่อนพอดก่อนนะครับ โอเคตำแหน่งนี้นะครับ ต่อไปก็โทรศัพท์นะครับนี่แบตก็จะหมด นะครับนะเห็นหน้าตัวเองอายครับอาย ใครครับมาเปิดก่อนเลย เราเปิดกล้องแล้วนะครับนี่เดี๋ยวซูมก่อน เปิดกล้องแล้วต่อไปเราก็เปิด Wi-Fi ครับนี่ ดู ขึ้นไหมลูก ไฟมาสิมาสิ เดี๋ยวไม่มานะครับเดี๋ยวนะพอดก่อน โอเคมาแล้วนะครับต่อไปนะครับ Wi-Fi โอ้ย จะไปเซฟหน้าจอทำไม Wi-Fi กดโหมด โอเค มาแล้วนะครับ กดแล้วถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ กดเปิดปิดกดโหมดกดอะไรกดไปครับให้มันขึ้นนี่มันจะขึ้นตรงนี้ครับโอเคขึ้นแล้วทีนี้ อะไรนักหนาเนี่ย โอเคต่อไปเข้าไปที่แอปนะครับเดี๋ยวนะวางกล้องก่อน ไปที่ แอปพลิเคชันนะครับแม่ แดดมันแรงครับมันตามัว ป๊าบเข้าไปนี่ครับ มาที่ลูก กดที่ AP นะครับ นี่มาแล้ว เดี๋ยวผม พอแล้วก็ไปเล็งกล้องก่อนนะครับนี่มาแล้วนะครับ โทษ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 ผมลืมไปมีขาแต่ครับเดี๋ยวเอาขาให้ดูโอ้ยเวรกรรมแท้ๆเลย นี่นะครับขามันจะมีด้านขาวด้านแดงนะครับ ด้านแดงนี่เลื่อนไม่ได้นะครับเอาไว้แปะกับผนังนะครับส่วนด้านขาวนี่ เป็นออกได้ส่วนนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ นะ ดูนะครับ โป๊ะนี่แม่เหล็ก เฮ้ ลืมได้ไงวะเนี่ย มันโยกได้ไหมครับนี่เดี๋ยวโยกได้นี่ โยกได้โอเค เดี๋ยว ผม ไว้ตำแหน่งแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพอดก่อน ประมาณนี้นะครับแบตหมดนะครับ ที่ชาร์จแบตนะครับ ที่ชาร์จแบตมันจะประมาณ90 องศานะครับ จาก เสียบข้างล่างนะครับมา ให้ นะ ให้คำว่า on off แล้วว่าโหมดนะครับอยู่ด้านบนนะครับ ที่ถ้าไปอยู่ข้างล่างมันจะเป็นนี่ครับ เป็นแนวนี้เลยถ้ามันหมุนกลับก็จะเป็นอีกด้านนะครับทีนี้เรา รอระยะดีกว่าครับเพราะว่า5 นาทีแล้วโอเคครับ ไปนะครับรอระยะนะครับ จะถอยกล้อง ดูนะครับว่ามันจะได้ ไกลสักขนาดไหนนะครับมันจะต้องตัดนะครับ ต้องตัดนะครับ มันหน้านี้ว่ามองไม่เห็นอะ โอเคครับ ไปนะครับไป น้องต่ายยังรับประทานหญ้าอยู่นะครับครับ นะครับ ระยะ ผมว่าได้ นู่นนะครับ เดี๋ยวนะผมเอียงตัวนี้ก่อน ว่าได้นะ20 เมตรได้นะ นู่นนะเห็นไหม20 เมตรเลยนะ10 เมตร20 30 เมตรแล้วกันเนี่ย ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับ ต่อ โอ้โห นู่นนะครับนู่นนะ ฮะ บลูทูธยังไม่ตัดอ่ะดูดิ ตัวนี้ขยับไหม หญ้ายังขยับอยู่นะครับแสดงว่าเนี่ยยังขยับอยู่ นู่นนะครับระยะมัน ตู้นอ่ะ50 เมตรอะผมว่าเนี่ย50 เมตรก็ได้แล้วว่า บลูทูธ มันมีระบบอันนี้นะ ระบบอะไร เขาเรียกอะไรแต่อันอัพระบบออนไลน์ระบบอะไรพวกเนี้ยGPS อะไรไกลก็มีนะครับแต่ว่ายังไม่เคยทำอันนี้ลองแค่ Wi-Fi นะครับดูดิ50 เมตรชิวๆเลยอ่ะ ผมเคยลองกล้องตัวอื่นอ่ะเมื่อก่อนนะครับผมนึกบอกว่ามีประสบการณ์อย่างเงี้ย ก็อื่นอ่ะ ประมาณ30 เมตรอ่ะเครื่องดับเลยหมายถึงจอดับนะครับคือมันรับไม่ได้แล้วสัญญาณ ไอ้นี่50 เมตรโอ้โหนู่นนะกล้องอยู่นู่นนะครับนี่โทรศัพท์นะกล้องอยู่กับกรงติดกรงอยู่เห็นไหมครับ โอเค อันนี้พอก่อนดีกว่าเอาเป็นว่า50 เมตรนี่ชิวๆนะครับยังได้อยู่นะครับโปรแกรมนี้ Little Stars นะครับต่อไปผมจะทำการรีวิวถอดซิมนะครับเดี๋ยวผมพอดก่อนนะครับ โอเคถอดมาแล้วนะครับนี่นะครับนี่ถอดมาแล้วนะครับ ลมจะแรงนะครับระวังเสียงลมด้วยนะครับ เฮ้นี้ ถ้าไฟกระพริบอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวไฟนี่ครับ ถ้าไฟกระพริบแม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 บ ครับแต่ว่าเครื่องเปิดอยู่นะครับปิดเครื่องครับ ปิดเครื่อง ตับนี่ไฟแบบนี้คือเครื่องปิดแล้วนะครับแล้วสีแดงนี่คือผม ชาร์จไฟใน power bank นะครับ ต่อไปนะครับ เราทำการ นี่นะครับ ปิดหมดนะครับปิดหมดแล้ว สัญญาณ มือถือเปิดไว้ปิดหมดนะครับทีนี้ ล้างหมดทุกอย่างนะครับนี่ ไม่พบรายการนะครับเห็นไหมครับ นี่ไม่พบแล้ว โอ เคครับต่อไปปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องนี่ เราทำการถอดซิมออกนะครับ นี่ เสียบโป๊ะเข้าไปนะครับ เดี๋ยว หน่อย นะครับอันนี้เป็นซิมของ True Move นะครับนี่ True Move H นี่ ไม่มีซิมนะครับนี่มีซิมถอดซิมออกแล้วนะครับ โอเค นี่ เดี๋ยวหาย อยู่กลางสนามหญ้านะครับโอ้ยเห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ยอายครับอาย โอเคเปิดเครื่อง ปั๊บมา Redmi Xiaomi Redmi Note 7โอ้ผมว่าเลิกผลิตไปแล้วมั้งรุ่นเนี่ยเพราะว่า นี่มันไป ไกลแล้วนะครับนะ ติดหลังว่ะ เย้ มา เดี๋ยวโอเคมา ครับ เรื่องแอปพลิเคชันนี่ไม่ต้องดีกว่านะครับ ติดตั้งว่าเราได้ติดตั้งนะครับตัวนี้นะครับนี่ Little Star นะครับ Little Star โอเค อันดับแรก นี่อันนี้ถอดซิมนะครับซิมอยู่นี่นะครับไม่มีซิมนะครับนี่ โบหลูนะครับไม่ได้ใส่อะไรโอเคต่อไปเปิดเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องก่อน ให้ไฟมันกระพริบนะครับเดี๋ยว ชัดๆให้มันชัดๆกันไปเลย โอเคนี่ล็อกเลย โอเคเปิดเครื่องนะครับ ปั๊บ นี่ ไฟกระพริบอย่างนี้คือใช้ได้แล้วนี่ครับ เฮ้นี้ก็มาที่ ตั้ง โทรศัพท์นะครับ ครับ มันซูมให้ไหมเนี่ยโอเค ไปที่ Wi-Fi นะครับนี่ Wi-Fi เปิด Wi-Fi ปั๊บดูซิมันเจอไหม เจอไหมลูกเจอไหมลูก เจอไหมลูก เปิด หายเจอสิลูกหายเจอ หายเจออันนี้ใหม่ก็ 5G 5G ไม่ใช่นะครับของเรา 2.4 นะครับ 3847ไม่ใช่นะครับ นี่นะ ปิดไมค์ หาใหม่ลูกหาใหม่ หาใหม่หาใหม่ หน้าตายา 3.4G เอ๊ะใครปล่อย hotspot วะเนี่ย เฮ้ครับเดี๋ยวนะ ปัญหาใช่ไหมปัญหาใช่ไหม ไม่ถนัดเว้ย เฮ้นี่นะครับ นี่ โหมด โอ้เวรกรรมโหมดครับกดป้าเข้าไปหนึ่งที มาไหม ปิด เปิดไมค์ มาไหมลูกมาไหมมาไหมมาไหม นี่มาแล้วนะครับนะวิธีที่ผมแก้นะครับผมกดโหมดนะครับแล้วก็เชื่อมต่อมันใหม่นะครับนี่มาแล้ว สัญญาณมาแล้วนะครับทีนี้ โอเค สิ้นไป โอเคครับทีนี้ลองว่า มันจะติดไหมนะครับ นี่เอาอิงนะเอา อย่าอิงเข้าไป ปั๊บAP นะครับที่มุมซ้าย นี่ครับ ใช้โทรศัพท์เปล่าๆอะไรก็ได้นะครับที่ว่าโทรศัพท์เครื่องไม่ค่อยใช้แล้วอะไรก็ได้นะครับ เอามาต่อไว้เป็นตัวกล้องในการ รับชมนี่ น้องต่ายน้องต่ายน้องต่าย เดี๋ยวผมคิดกัน ผมได้นะผมนึกก่อนผมจะทำอะไรต่อนะครับเดี๋ยวนะครับพักแป๊บหนึ่ง อ๋อสำหรับ QR code ใน Use Manual นะครับ สแกนให้ผมมีตัวอ่าน QR code นะครับหรือว่า ถ้าเราไม่สแกนมันยุ่งยากเราก็เข้าไปที่ นี่ครับ Play Store ได้เลยนะครับเขาบอกว่านี่Android phone please swipe the two dimensional code to download this app นะครับก็คือเข้าไปที่ Google Play Store ครับแล้วก็ดาวน์โหลดเอาก็ได้ หรือว่านี่ผมสแกนนะครับพอสแกนไม่ได้มันจะอ่านแล้วก็มีปุ่มกดเข้าไปหน้าแอปเลยนะครับ การวิธีใช้ก็ ผมทำไปแล้วนะครับใน ตอนที่1ตอนที่2นะครับเดี๋ยว เต็มจอเลยนี่ ครับเต็มจอ มองไม่เห็น โอ้มันสว่าง ประเทศไทยสว่างเกินไป อันนี้เดี๋ยวฝากว่า จะปิดคลิปแล้วครับจบคลิปแล้วจบคลิปดีฝ่านะครับมันนานไปแล้วนะครับ15 นาทีก็ไปแล้ว คลิปนี้ผมขอฝากไว้แต่เพียงนี้ก่อน คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ